อย่าให้กิเลสมาลบล้างว่าศาสนานี้ล่วงไปเท่านั้นมันจะหมดมรรคหมดผลมรรคหมดนิพพาน ใครทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปนี่เป็นเรื่องหลอกลวงของกิเลสซึ่งเป็นอยู่ในฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของหัวใจมาลบล้างหัวใจที่เป็นฝ่ายธรรมให้สูญหายเสียหายไปเสียมีแต่กิเลสเหยียบย่ำตลอดเวลาไปที่ไหนจึงมีแต่เรื่องของกิเลสอย่างออกหน้าออกตาไม่ว่าประชาชนพระเณรมีแต่กิเลสออกหน้าออกตากิริยามารยาทเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นในสายตาของธรรมจนดูไม่ได้เลย เรายังไม่รู้อยู่หรือว่าเราเป็นส้วมเป็นฐานให้กิเลสเหยียบย่ำทำลายตลอดเวลาความโลภเหยียบความโกรธเหยียบราคะตัณหาเหยียบความดีดความดิ้นเหล่านี้เหยียบเหยียบตลอดเวลาเห็นว่ามันเป็นของดิบของดีของดิบของดีจะสมมรรคสมหมายสมหวังแล้วผิดหวังผิดหวังไปตลอดเวลาเรารู้ไหมนี่แหละกิเลสเหยียบสัตว์โลกให้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวทำท่านไม่ตื่นนะ ทำท่านไม่ตื่นอยู่ที่ไหนได้มาท่านก็รู้เสียไปท่านก็รู้ ท่านไม่ตื่นท่านจะบำเพ็ญตั้งแต่จิตใจของท่านนี้มีความสง่างามไปที่ไหนท่านสง่างามนี่แหละผู้ทรงอรรถทรงธรรมคือผู้ปฏิบัติธรรมด้วยความสนใจจริงๆแล้วมีอยู่ตลอดไปมรรคผลมีอยู่ตลอดไปนี่เรียกว่าศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน เราเกิดมาอย่าลืมเนื้อลืมตัวแล้วเกิดมาว่าเป็นมนุษย์แล้วก็เย่อหยิ่งจองหองว่าตัวเป็นมนุษย์นี่ก็มนุษย์ที่ตัวเย่อหยิ่งจองหองนั่นแหละมันมาตั้งชื่อตั้งนามเอาเองว่าเราเป็นมนุษย์แล้วเหยียบย่ำทำลาย สัตว์อื่นไปเสียว่าเขาเป็นสัตว์เป็นสัตว์ต่ำต้อยน้อยหน้าไม่ใหญ่โตเหมือนมนุษย์เราความจริงมนุษย์เรานี่เป็นตัวเย่อหยิ่งจองหองซึ่งมันเหมือนกับสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละ แต่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถึงให้มองดูบ้างละเวลานี้เราเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์เกิดมาจากอะไรเกิดมาจากบุญจากกรรมการสร้างคุณงามความดีพอจะเป็นมนุษย์ได้จึงเป็นมาได้ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมต่างกัน คือผู้ที่ควรจะเป็นสัตว์ประเภทใดมันเป็นได้ทั้งนั้นเพราะอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่ตัวเองนั่นแหละเป็นผู้ทำแล้วก็มาตกแต่งตัวเองให้เป็นดีเป็นชั่วต่อไปในภพชาติต่างๆนั้นไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแต่เกิดขึ้นเพราะอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วทั้งนั้นเราอย่าได้ประมาทกรรมของเราเกิดมาชาตินี้เราชัดเจนแล้วว่าเราเป็นมนุษย์แต่อย่ามามัวเย่อหยิ่งจองหองว่าเราจะเป็นมนุษย์มีอำนาจบาดหลวงใหญ่โตยิ่งกว่าสัตว์ความตายมันก็เท่ากันนั่นแหละ ไม่มีใครเกินใครและอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่จะบีบบังคับ สัตว์ทั้งหลายให้ไปสูงได้ไปต่ำก็ไปหน้าด้วยอำนาจแห่งกรรมมันก็เหมือนกันอีกไม่มีอะไรเหนือกรรมไปได้กรรมังสัตเตวิภัชติยดิดังหีนัปปณีตังกรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสัตว์ให้มีความประณีตเลวทรามต่างกันนั่นฟังที่ เทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมต้นไม้ภูเขาตลอดถึงทั่วแดนโลกธาตุอะไรมาตกแต่งสัตว์ให้เป็นไปต่างๆได้ไม่มีมีตั้งแต่เรื่องกรรมของสัตว์ผู้ทำเองทั้งดีทั้งชั่วนั่นแหละเป็นผู้ตกแต่งตัวเองเราเกิดมานี่ก็เป็นมนุษย์ก็กรรมดีแห่งมนุษย์ พอที่จะให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์เราก็มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ถ้าพอให้เกิดเป็นสัตว์เกิดทันทีเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกเวจีเกิดได้ทันทีเพราะอำนาจแห่งกรรมที่ตัวทำลงไปแล้วเราอย่าไปบีบ อย่าไปลบล้าง กรรมทั้งหลายที่ทำแล้วว่าจะไม่ผลนะนี่เป็นเรื่องของกิเลสหลอกลวงเช่นมันหลอกลวงว่า บาปไม่มีบุญไม่มีทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมโลกไม่มีนิพพานไม่มี เหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่กิเลสที่อยู่ฝั่งหนึ่งต่างหากที่เข้าข้ามเขตเข้ามาเหยียบฝั่งแห่งธรรม คือมรรคผลนิพพาน แล้วก็ข้ามหัวมรรคผลนิพพานไปด้วยการทำความชั่วช้าลามกระลึกไม่ระลึกไม่มีหิริโอตตัปปะความสะดุ้งกลัวต่อบาปต่อกรรมประการใดเลยแล้วเวลาเกิดลงไปก็กรรมมันเก่งๆของตัวเองนั่นแหละพาให้สัตว์ทั้งหลายตกนรก ไม่ใช่พระแดดดินลม เทวบุตรเทวดาหรือสิ่งใดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาจับใสโลก สัตว์แต่ละตัวละตัวลงนรกได้ไม่มีไปสวรรค์ก็ไม่มีไปนิพพานก็ไม่มีมีแต่กรรมดีกรรมชั่วของตัวเองทั้งนั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมาแล้วมีอำนาจบังคับตัวเองไป ถ้าทำชั่วเราจะบอกนรกไม่มีเท่าไหร่ก็ตามการบอกว่านรกไม่มีนี่คือกิเลสหลอกสัตว์ให้ตาบอดต่างหากนรกที่ว่ามีก็คือพระพุทธเจ้าผู้ตาดีหูดีเรียกว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลกทั้งหมดไม่ว่านรกหลุมไหนหลุมไหนกี่หลุมท่านแสดงไว้ในธรรมว่ามีถึง25หลุมหลุมใหญ่ๆนี่กับพระพุทธเจ้าทุกองค์แสดงไว้เป็นเสียงเดียวกันหมด แล้ว พวกเทวโลกก็คือสวรรค์6ชั้นนี่ก็คือผู้ตาดีหูดีรู้แจ้งแทงทะลุเห็นแล้วรู้แล้วจึงได้มาสั่งสอนโลกว่าสวรรค์มีเท่านั้นชั้นเท่านั้นชั้นพรหมโลกมี6ชั้นก็คือผู้โลกวิทู รู้แจ้งโลกมาแสดงไว้ไม่ใช่คนตาบอดหูหนวกตาสีตาสาอะไรมาแสดงเอาไว้พอที่จะไม่ยอมรับนับถือที่นี่พระนิพพานเป็นธรรมที่เลิศเลอสุดยอดแล้วนี่ก็ศาสดาองค์เอกครองไว้แล้วซึ่งนิพพานมาสอนนิพพานจะผิดไปไหนนี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นความจริงแต่กิเลสมันลบล้างนี่แหละเรียกว่ากิเลสตัวทำลายตัวลบล้างเราจะเชื่อฝ่ายไหนให้พิจารณากิเลสก็ดีธรรมก็ดีมีอยู่ในหัวใจของเรา ให้เราเลือกเฟ้นเสียตั้งแต่บัดนี้นะไม่อย่างนั้นตายไปแล้วจะตกนรกหมกไหม โดยไม่รู้ตัวทั้งที่เจ้าของหยิ่งอยู่นั่นแหละว่านรกไม่มีไม่มีและตกนรกก็คือเราเดี๋ยวมันสายไปแล้วเวลานี้ให้รีบแก้เราไม่เชื่อคนแบบศาสดาเราจะไปเชื่อใครเชื่อตาสีตาสาก็เป็นตาสีตาสาไปเชื่อกิเลสก็เป็นกิเลสไปมันจะหลอกลงนรกอีกกี่กับกี่กันไม่มีทางรู้นะถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าสวากขาตธรรมแปลว่าอะไรแปลว่าธรรมที่ตรัสไว้นี้เป็นความชอบธรรมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรบกพร่อง แล้วจะตัดออกก็ไม่มีว่ามากเกินไปอย่างนี้ก็ไม่มีน้อยเกินไปหามาเพิ่มก็ไม่มีเรียกว่าสวากขาตธรรมตัดไม่ชอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสมบูรณ์แบบในทางเดินเพื่อ สัตว์ทั้งหลายที่จะก้าวเดินไปตามนั่นทางนรกก็บอกนี่เป็นทางนรกอย่าทำบาปถ้าไม่อยากไปนรกนี่ทางสวรรค์ทางพรหมโลกนิพพาน นี่คือทางความดีให้สร้างใครอยากจะไปความทางดีให้สร้างความดีใครอยากไปความทางนรกว่านรกไม่มีก็เอาให้เชื่อกิเลสมันจะเอาให้จมไปด้วยกันสัตว์โลกนี้ ฟื้นฟูขึ้นไม่ได้เพราะกิเลสหลอกเรายังไม่เคยเข็ดหลาบต่อมันอยู่เหลือพระพุทธเจ้าทรงแสดงเพื่อความเข็ดหลาบเรายังไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือยังเย่อหยิ่งจองหองว่าพระพุทธเจ้าสู้กิเลสไม่ได้อยู่เหรือกิเลสมันเก่งกล้าสามารถนำสัตว์โลกแดนในที่ไปสวรรค์นิพพานได้ไม่เคยมีแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาแล้วขนสัตว์โลกให้ไปสวรรค์นิพพานมีจำนวนมากขนาดไหนไม่พอที่จะเชื่อถือได้บ้างหรือพวกเราเป็นชาวพุทธขอให้นำไปพินิจฉัยแล้วซักถามตัวเองอย่าไปถามคนอื่นจะไปโต้แย้งกับใครให้โต้แย้งกับกิเลสที่ตัวเสนียดจันไรอยู่ภายในหัวใจเราฟาดมันหมอบลงไป มาบุญนรกสวรรค์ไม่มีไงมีมาตั้งกับตั้งกันกี่กับกี่กันแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ใดตรัสรู้ขึ้นมาตรัสรู้ตั้งแต่เรื่องบาปเรื่องกันเรื่องนรกสวรรค์ทั้งนั้นด้วยความเป็นของมีอยู่มาดั้งเดิมแล้วกิเลสตัวใดมันจะยกโคตรยกแท้มาลบล้างธรรมะเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นของมีอยู่เดิมให้ลบล้างไม่มีอะไรเหลือได้ยังไง ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วโลกอันนี้ก็ <coughs> ไม่ต้องหาศาสนามาสอนนะให้กิเลสมันสอน เป็นยังไงกิเลสสอนคนเอาโลภมากๆนะแล้วผลแห่งความโลภมากเป็นยังไงจะรู้ประจักษ์ตาเอาโกรธมากๆมันจะเป็นยังไงให้รู้ประจักษ์ตาอีกแหละเอาราคะตัณหาหมามามากๆผู้ชายคนหนึ่งหาเมียสัก100 คนผู้หญิงคนหนึ่งหาผัวสัก300 คนเอามาแข่งกันที่ในบ้านนั่นแหละนั่นแหละคือเวทีหมากัดกันจะอยู่ตรงนั้นมันวิเศษวิโสไหมพิจารณาที่เอามาแข่งพระพุทธเจ้าสิพระพุทธเจ้าบอกว่าให้มีเมียคนเดียวมีผัวคนเดียวแล้วเป็นความสงบสุขร่มเย็นอย่างนี้ นี่ไม่ยอมฟังเสียงพระเจ้าไปเอาวิชาหมาเข้ามาแทรกเหยียบหัวพระเจ้าไปหมามีกี่ผัวกี่เมียก็ได้เขาไม่ถือกัน แต่เรื่องของคนนี่เป็นที่มีความรู้ความฉลาดยิ่งกว่าสัตว์ไม่ควรจะวิชาหมาเข้ามาปฏิบัติตนกัดกันในครอบครัวนี่แหละอย่าเอา วิชาหมาวิชาของกิเลส มาเหยียบหัวพระพุทธเจ้าจะเป็นการทำลายหรือเหยียบหัวเราลงไปในตัวประจักษ์ใจไม่สงสัยนี่แหละเอาพิจารณาอยู่อย่างนี้สิธรรมพระพุทธเจ้าอะไรจะเลิศเลยยิ่งกว่าธรรมพระพุทธเจ้าในโลกนี้ เราเกิดมานี่กี่ภพกี่ชาติก็ตามเกิดมาพลาดไปเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกอเวจีไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วแล้วชาตินี้เรามาเกิดเป็นมนุษย์เรายังไม่เห็นความสำคัญอย่างชาติมนุษย์แล้วสู้ชาติเปรตชาติผีไม่ได้ก็เอาความรู้ความเห็นนี้ปฏิบัติลงไปมันก็จะจมลงไปอีกที่จะขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมตามทางที่ศาสดาสอนไว้จะไม่มีเพราะไม่เชื่อท่านจะเอาอะไรมา ดำเนินแล้วพอไปเป็นความสุขอันดีงามบ้างนะ ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ สนใจทางด้านปฏิบัตินะเวลานี้จิตใจของโลกนี้หมุนไปทางกิเลสตัณหาซะมากต่อมากมองดูคนทั้งคนแทบมองไม่เห็นต้องขออภัยเราพูดตามหลักความจริงเป็นภาษาของธรรม กิริยาอะไรที่เคลื่อนไหวไปมีแต่ความฟุ้งเฟ้อเหิมความลืมเนื้อลืมตัวความไม่มีป่าช้าความไม่มีนรกอเวจีละมีแต่ความเพลิดความเพลินที่จะ ลากลงไปนรกอเวจีอยู่นั่นแหละมันก็ไม่รู้ตัวของเราหนาหรือไม่หนามนุษย์เราเป็นยังไง เรายังเห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่มีความหมายอะไรเลยก็เรามันหมดความหมายไปแล้วนะถ้าลงเห็นพระพุทธเจ้าเห็นศาสนาไม่มีความหมายแสดงว่าเราเริ่มหมดความหมายแล้วตั้งแต่เรายังเป็นมนุษย์นี่แหละ ให้รีบพิจารณาแก้ไขตนเองเสียตั้งแต่บัดนี้ ศาสดาองค์เอกไม่มีใครเสมอเหมือนแล้วผู้ที่หลุดพ้นจากทุกข์ไปเพราะศาสดาเป็นผู้แนะนำสั่งสอนมีจำนวนมากแล้วเราทำไมจะมีอำนาจวาสนามาจากไหนไปเป็นคู่แข่งพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนคนให้ขึ้นสวรรค์ผมเราไป ลากคนลงนรกตั้งแต่เราลงไปหาเพื่อนฝูงหลอกลวงกันไปบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีจะพากันจมกันโหนดทั้งโลกนะจะไม่มีอะไรเหลือติดเนื้อติดตัวนะเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งคนทั้งชาตินี่จะไม่มีอะไรเหลือติดตัวนะซึ่ง เป็นความดีแล้วให้รีบพิจารณาตั้งแต่บัดนี้ นี่หลวงตาก็ปฏิบัติอรรถธรรมมานี่นานแล้ว นี่ตั้งแต่ออกปฏิบัติมานี่ ก็เป็น60 กว่าปีแล้ว รวมทั้งหมดนี่70 พรรษานี่นานหรือไม่นานท่านทั้งหลายบางรายมากต่อมากนี้จะยังไม่เกิดก็มีเยอะนี่จะว่าไงนี่หลวงตาบวชมาตั้งแต่นั้นเราขอพูดตามหลักความจริงให้พี่น้องหลายฟังเป็นภาษาธรรมไม่ใช่ภาษากิเลสที่มีความอ้อมแอมหลอกลวงต้มตุ๋นนิ่มนวลอ่อนหวานไพเราะเพราะพรุ้งแต่ต้มตุ๋นคนเก่งนั่นคือภาษากิเลสภาษาของธรรมจะพูดอย่างตรงไปตรงมาดังที่พูดอยู่สักในเดี๋ยวนี้เอง เราเอาภาษาของธรรมมาพูดตามหลักความจริงที่ได้ดำเนินมาอย่างไง ตั้งแต่วันบวชมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ได้70พรรษาจวนจะเต็ม70ปีแล้วพอเดือนพฤษภานี้ก็เต็ม70ปีนี่รักษาศีลสาธรรมรักสงวนเทิดทูนธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามาตลอดเวลา ไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวายเพราะเจ้าของได้ข้ามเกินธรรมวินัยของพระเจ้าเลยมีแต่ความอบอุ่น เย็นใจสบายสบายนี่เพียงความอบอุ่นด้วยศีลของเราธรรมของเราในการภาวนาเรายังไม่ได้ก็ตามในเบื้องต้นเรามีศีลเท่านั้นเราอบอุ่นตายแล้วก็แน่ใจของเราไปสวรรค์เลยไม่ต้องไปถามใครนี่เป็นความอบอุ่นเรื่อยมาตั้งแต่รักษาศีลสมบูรณ์นับตั้งแต่วันบวชมาสมบูรณ์แล้วในจิตอบอุ่นแล้วในจิตใจของเรา จากนั้นก็ออกปฏิบัติทาง ด้านจิตตภาวนาหลังจากการเรียน อยู่เป็นเวลา7 ปีเนี่ยออกจากนั้นก็ขึ้นเวทีเข้าป่าเข้าเขาลำเนาไพรซัดกับกิเลสอยู่บนหัวใจตัวหลอกลวงเก่งๆนั่นแหละ ที่มันตัวขี้เกียจขี้คร้านก็คือตัวของมันก็มารวมอยู่ที่ตัวของเรา การทำความดีทั้งหลายขี้เกียจขี้คร้านท้อแท้อ่อนแอไม่มีเวลาเจ็บ ป่วยเมื่อยนั้นเมื่อยนี้เต็มร่างกายของเราเพราะจิตมันไม่เอาไหนมันไม่อยากทำก็คือกิเลสนี่มันก็เป็นในหัวใจของเราเวลาออกไปฟัดกับกิเลสทั้งนี้ก็เอาว่างั้นเลยนะเอาจริงเอาจังด้วยนะเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายตั้งแต่วันก้าวขึ้นสู่เวทีคือออกปฏิบัติกรรมฐานเที่ยวอยู่ในป่าในเขาลำนาไพรโดยมีหลวงปู่มั่น ศาสดาองค์เอกในสมัยปัจจุบันเป็นผู้คอยแนะนำสั่งสอนชุดลากตลอดเวลาแล้วสร้างกำลังใจของเราให้หนาแน่นมั่นคงขึ้นในทางมรรคทางผลความภาคเพียรจึงเด็ดจึงเดี่ยวเฉียบขาดตลอดเวลา ว่ากิเลสทั่วมันวุ่นวายสายแสกวนอยู่ตลอดเวลาให้สงบลงด้วยจิตตภาวนาซึ่งเป็นน้ำดับไฟ น้ำดับไฟดับไฟลงไปจิตที่เคยฟุ้งซ่านรำคาญวุ่นวายทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนกลายเป็นจิตสงบลงไปด้วยการภาวนาโดหนักเข้าหนักเข้าจิตสงบจากนั้นเย็นเป็นสมาธิมีความแน่นหนามั่นคงขึ้นภายในใจสง่างามอยู่ที่ไหนในป่าในเขาสง่างามไปหมดเลยเอาขอพูดตามหลักความจากความจริงมันสง่างามจะให้ว่าอย่างไง ก็เมื่อมันเลวก็บอกว่าเลวแล้วนี่ เวลาปฏิบัติอรรถธรรมเข้าสู่ใจชะล้างสิ่งเลวร้ายทั้งหลายสิ่งสกปรกโสมมทั้งหลายออกใจมีความสะอาดมากน้อยเพียงไร แสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์สง่างามขึ้นไปโดยลำดับลำดาลำดับลำดาตั้งแต่สมาธิจนกระทั่งถึงขั้นปัญญามีความสามารถแก้วกล้าพินิจพิจารณาแก้ไขดัดแปลง ผลักดันสิ่งที่เป็นข้าศึกอะไรออกโดยลำดับลำดา <coughs> จิตมีความสง่างามมีความคล่องแคล่วว่องไวทุกอย่างความสว่างไสวนี่กระจายตัวออกไปกว้างออกไปกว้างออกไปเพราะอำนาจแห่งปัญญาอันนี้เบิกกว้างเบิกกว้างฟาดเข้าไปจนกระทั่งกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจไม่มีอะไรเหลือเลยเป็นเวลา54ปีนี้แล้ว <coughs> นี่มาโกหกท่านทั้งหลายเหรือท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธหลวงตาก็เป็นชาวพุทธหวังเพื่อจะฉุดลากกันในหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายเพราะกิเลสมันฉุดลากลงทางต่ำแล้วจะเป็นการโกหกพี่น้องทั้งหลายแล้วเหรือท่านทั้งหลายมานี่นิมนต์หลวงตามาวันนี้นิมนต์มาโกหกเหรือ <coughs> แล้วหลวงตามาวันนี้มาเทศนาว่าการให้พี่น้องหลายฟังเวลานี้มาโกหกพี่น้องหลายเหรือขอให้ฟังให้ถึงใจทุกคนเราเป็นชาวพุทธด้วยกันต้องเอาภาษาธรรมพูดกันอย่าเอาภาษากิเลสมาปิ้นป้อนหลอกลวงต้มตุ๋นพูดไพเราะเพราะหวานเจริญพรเจริญพรมันเกิดประโยชน์อะไร สิ่งที่มันจะพาให้เราจมไม่บอกเกรงใจกันเกรงใจกันก็คือเกรงใจกิเลสกิเลสสนุกทำงานบีบคอหัวใจนรกหัวใจสัตว์ทั้งหลายลงนรกโดยความ เกรงอกเกรงใจกันแหละส่วนธรรมไม่เกรงใจเพราะถือว่ากิเลสเป็นข้าศึกอยู่แล้วฟาดลงฟาดลงฟาดลงเอากิเลส ขาดสะบั้นลงไปเป็นลำดับจิตใจสว่างจ้าสว่างจ้าสาธุพูดขอซ้ำอีกทีหนึ่งว่า อยู่ภายในคนเดียวมันทำไมมันถึงเป็นได้จิตแต่ก่อนเราไม่เคยเป็น จิตสง่างามมาเรื่อยก็ว่าดีมาเรื่อยอัศจรรย์มาเรื่อย มาถึงวาระจวนสุดท้ายถึงขนาดที่ว่าออกอุทานเลยทีเดียว โอ้โหจิตของเรานี่ทำไมมันถึงสว่างสวัยเอานักหนามองดูโลกธาตุนี่มันว่างไปหมดสว่างจ้าครอบไปหมดทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ นี่ก็ยังไม่ถึงขั้นสุดของจิตของธรรม มันก็ยังแสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาให้เห็นจากการปฏิบัติของเราเห็นชัดๆจนกระทั่งตัวเองก็อัศจรรย์ตัวเองขึ้นอุทานมาเลยนี่ผลแห่งการปฏิบัติธรรมเป็นมาเป็นลำดับอย่างนี้ <coughs> จากนั้นก็เอากิเลสตัวมัน <coughs> ที่ว่าสว่างจ้านี้ยังไม่พอเอายิ่งกว่านี้ก็ไปอีกซัดจนกระทั่งกิเลสมันขาดสะบั้นออกจากจิตใจหมด <coughs> ไม่มีอะไรเหลือสว่างทั้งภายนอกสว่างทั้งภายใน ปล่อยทั้งภายนอกปล่อยทั้งภายในซึ่งเป็นภาระของจิตออกโดยสิ้นเชิงว่างไปหมดว่างไปหมด <coughs> ไม่มีอะไรเหลือภายในใจมองดูโลกธาตุครอบโลกธาตุไม่มีอะไรผ่านหัวใจเลย <coughs> นี่คือผลแห่งการปฏิบัติเกิดความอัศจรรย์ <coughs> ขณะที่จิตได้เปิดออกจากกิเลสตัณหาในขณะนั้น ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มนี่เป็นยังไงกิเลสมันมีน้ำหนักมากขนาดไหนมันเกาะอยู่หัวใจของเราจนจะจมดิ่งจิตใจสว่างจ้าขนาดนั้นว่าดีว่าดีแล้วมันยังเวลาฤทธิ์ของธรรมได้แสดงตัวขึ้นมาเต็มที่ผลักกิเลสขาดสะบั้นลงไปนี้ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มทีเดียว มันสะเทือนไปหมดโลกธาตุนี่นั่นเป็นยังไงอำนาจของกิเลส มันหนาแน่นขนาดไหนรุนแรงขนาดไหนผลักมันออกจากใจประหนึ่งว่าโลกธาตุไหวพร้อมกับขณะที่ธรรมจ้าขึ้นมาเท่านั้นเหือ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้แล้วเหรอนั่นเคยเห็นไหมตั้งแต่เกิดมาแต่อ้อนแต่ออกแต่โคแต่แท้ของหลวงตาบัวก็ไม่เคยเห็นแต่เวลามาจ้าขึ้นในเวลาในขณะนั้นแล้วเกิดความอัศจรรย์ตัวเองถึงขนาดได้อุทานขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยว่าเหือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้แล้วเหรอนั่นเป็นยังไงถึงใจไหมเหือธรรมแท้เป็นอย่างนี้แล้วเหรอเป็นอย่างนี้แล้วเหรอพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้เหรอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงนี่มันเป็นแล้วภายในใจอัศจรรย์เต็มขีดแล้ว ในใจนี่เป็นยังไงเมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วหายสงสัยในสามแดนโลกธาตุนี้ว่างเปล่าไปหมดแนะนำสั่งสอนโลกก็สั่งสอนด้วยความเมตตาสงสารใครจะเอาก็เอาธรรมของพระพุทธเจ้ามีจริงอยู่อย่างนี้แหละ คงเส้นคงวาหนาแน่นใครจะลบล้างว่าบาปบุญนรกสวรรค์นิพพานไม่มีก็เอาลบล้างไปก็คือลบล้างตัวเองสร้างขวากสร้างหนามสร้างฟืนสร้างไฟเผาตัวเองนั่นแหละถ้าเราต้องการมีความรักสงวนตนปัดสิ่งที่เป็นภัยแล้วสิ่งใดที่กิเลสมันหลอกลวงอยู่เวลานี้นั่นแหละคือตัวภัยทั้งนั้นอย่างน้อยขอให้รู้จักประมาณอย่าให้เกินเหตุเกินผล ทุกสิ่งทุกอย่างให้มีธรรมผลักดันเอาไว้มีการยับยั้งมีเบรกห้ามล้อบ้างนะอย่าประพฤติปฏิบัติตัวเหลวแหลกแบกแนวจนชินต่อนิสัยวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้สร้างความชั่วไม่ได้ลื่นเริงบันเทิงปล่อยเนื้อปล่อยตัวอยู่ไม่ได้เพราะกิเลสมันลากไปลากไปนี่คือความเคยชินต่อนิสัยแล้วจะหนักแน่นขึ้นไปตายแล้วจะจมอย่าว่าให้บอกนะแล้วจะให้ใครมากุศลธรรมาตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่พระท่านสอนพระพุทธเจ้าสอนมันไม่ยอมฟังเสียงตายแล้วจะพระองค์ไหนจะวิเศษวิโสยิ่งกว่าพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนให้พ้นจากนรกไปได้ ตายแล้วนิมนต์พระมากุศลธรรมากุศลมามันเกิดประโยชน์อะไรเจ้าของเองไม่เคยสนใจกับความฉลาดที่จะสอดแสวงหาความคุณงามความดีเข้ามาสู่ตัวคำว่ากุศลาก็คือความฉลาดแก้ไขดัดแปลงตัวเองบำเพ็ญตัวเองให้หลุดพ้นไปจากมลทินและความทุกข์ทั้งหลายนั่นแหละเรียกว่ากุศลานี่เราไม่สนใจกับกุศลาทางฝ่ายบุญสายกุศลตายแล้วนิมนต์พระมากุศลามันไม่เกิดประโยชน์นะขอให้พี่น้องทั้งหลายได้จำเอาไว้ตั้งแต่บัดนี้นะหลวงตาบัวนี่พูดอย่างชัดเจนเลยว่าพูดเต็มหัวอกหลวงตาบัวตายแล้วอย่านิมนต์พระมากุศลาหลวงตาบัวพอทุกอย่างแล้ว พอหมดไม่มีอะไรในสามแดนโลกธาตุนี้จะมาติดค้างภายในหัวใจได้เป็นเวลา54 ปีมาแล้วทั้งหลายได้ยินอย่าง เป็นเวลา54 ปีมาแล้วที่คว่ำโลกธาตุออกจากหัวใจจนกระทั่งมาโลกธาตุนี้ไหวไปประหนึ่งว่าโลกธาตุไหวภายในหัวใจเต็มเหนียวสะดุ้งเลยทันทีนี่เป็นยังไงเลิศใหม่ธรรมเมื่อได้ปรากฏขึ้นมาแล้วแต่ก่อนเราเคยเห็นเมื่อไหร่อย่าว่าแต่หลวงตาบัวโคตรแท้หลวงตาบัวก็ไม่เคยเห็นเพราะท่านเหล่านั้นไม่ได้ปฏิบัติดีเรามาไม่ปฏิบัติเราเป็นผู้ปฏิบัติโคตรแท้ไม่รู้เราก็รู้ได้เพราะผลอย่างการปฏิบัติของเราจึงได้ประกาศขึ้นมาว่าเหือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วหรือมันเป็นแล้วในจิตนั่นน่ะเนี่ยจะให้ว่าไงเราแต่ก่อนเราเคยพูดได้อย่างไงคำนี้นะ พระธรรมแท้เป็นอย่างนี้แล้วหรือแล้วหรือพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้แล้วหรือแล้วหรือนั่นฟังที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความถึงใจแล้วก็ประมวลเข้ามาอีกอ๋อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงนี่มันเป็นแล้วนั่นน่ะในหัวใจจึงขอเทียบข้อเทียบเคียงให้พี่น้องหลายได้ทราบทั่วหน้ากันเหมือนแม่น้ำในมหาสมุทร แม่น้ำในมหาสมุทรเป็นที่รับของแม่น้ำสายต่างๆไหลลงเข้ามาทั่วโลกดินแดนลงในมหาสมุทรทั้งหมดเวลาแม่น้ำทั้งหลายที่ไหลเข้าสู่มหาสมุทรยังไม่ถึงมหาสมุทรเรียกได้ว่าแม่น้ำนั้นมาจากคลองนั้นคลองนี้คลองนั้นคลองนี้ผู้ไหลใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาผู้ที่ถึงมหาสมุทรเต็มที่แล้วน้ำนั้นก็เรียกว่าเป็นน้ำมหาสมุทรไปด้วยกันหมดคำว่าคลองนั้นคลองนี้หมดความหมายไปสำหรับผู้ถึงน้ำมหาสมุทรแล้วนะ ผู้ที่ไหลเข้ามาไหลเข้ามาก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามายังเรียกว่าคลองนั้นคลองนี้อยู่นั่นแหละ พอถึงมหาสมุทรแล้วเป็นน้ำมหาสมุทรอันเดียวกันหมดเลยนี่ อันนี้ฉันใดก็เหมือนกัน ผู้บำเพ็ญธรรมะถึงมหาวิมุตติมหานิพพานซึ่งเทียบกับมหาสมุทรแล้วก็เช่นเดียวกันอย่างนั้นแหละคือผู้บำเพ็ญบารมี มาตามอำนาจวาสนาของตนมากน้อยผู้ไหลซึ่งเทียบกับแม่น้ำคลองต่างๆนั้นแหละไหลเข้ามาไหลเข้ามาผู้ที่ใกล้เข้ามาก็ใกล้เข้ามาผู้ถึงแดนวิมุตติแล้วก็เป็นมหาวิมุตติมหานิพพานอันเดียวกันหมดแล้วผู้ที่ไหลเข้ามาก็คือแบบบารมียังไม่แก่กล้าก็ค่อยพยายามสร้างเข้ามาสร้างขึ้นมาเรื่อยหนุนเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจนถึงมหาวิมุตติแล้ว หมดปัญหา ว่าวิมุตติคืออะไรหมดปัญหาทันทีนี่ก็เมื่อจิตของเราได้ถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอันเดียวกันคือเป็นมหาวิมุตติมหานิพพานอันเดียวกันแล้วถามกันหาอะไร ถามพระพุทธเจ้าหาอะไรถามพระพุทธเจ้าถามพระอุปโฉมก็เหมือนกับเรานี้แหละเช่นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ท่านตรัสรู้ที่เมืองอินเดีย และนิพพานที่อินเดียเนี่ยนี่เป็นพระรูปโฉมแต่เป็นเรือนร่างของพุทธะไม่ใช่พุทธะแท้นะเป็นเรือนร่างของท่านต่างหากนะพุทธะแท้ได้แก่ธรรมชาติที่ว่าเนี่ยมหาวิมุตติมหานิพพานนี่แหละคือพุทธะแท้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมอันนี้ผางขึ้นมาเท่านั้น หมด โลกสงสารเป็นธรรมธาตุล้วนๆแล้วองค์ใดที่ตรัสรู้ขึ้นมาผางเป็นอันเดียวกันแล้วเป็นอันเดียวกันแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นจะถามหาพระเจ้าหาอะไร อยากเห็นอยากพบพระพุทธเจ้าอยากเห็นหาอะไรจ้าอยู่ในหัวใจนี้ก็คือพุทธธรรมสังฆะเป็นอันเดียวกันแล้วถามหาท่านอะไรนี่ ท่านทั้งหลายรู้ไหมธรรมพระพุทธเจ้าสอนโลกให้ถึงขนาดนี้เรายังเห็นว่าธรรมะนี่เป็นของเล่นอยู่หรือเป็นของจริงตั้งแต่กิเลสหลอกลวงทั้งวันทั้งคืนต้มตุ๋นตลอดเวลาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมาหากันพูดตั้งแต่บ่นตั้งแต่เรื่องความทุกข์นั่นเหรอ ความสุขที่จะเล่าให้กับสุขกันฟังนิดหนึ่งมันไม่มีนะเวลานี้โลกนี้กว้างแสนกว้างรู้แล้วอย่างว่าโลกแสนกว้างเป็นโลกที่ทอดสัตว์ทั้งหลายให้จมอยู่ในนี้เดือดพล่านพล่านคือโลกแห่งความโลภความโกรธความหลงใสสัตว์ทั้งหลายให้รับความทุกข์ความทรมานเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกแสนสารธรรมพระเจ้าเคยได้ทอดโลกให้เกิดความเดือดร้อนที่ไหนทำไมจึงไม่สนใจกัน เอาหรือไม่ยังไม่จืดจางบ้างหรือกับความทุกข์ความทรมานของกิเลสที่มันหลอกลวงต้มตุ๋นเป็นฟืนไฟอยู่เวลานี้เราจะไปเข็ดหลาบเมื่อไหร่ลงนรกจนกระทั่งถึงประจันหน้ากันแล้วถึงว่าโอ้นี่หรือนรกมีหรือมันสายไปแล้วนานนะอย่าเข้าไปอย่าไปกล้าหาญต่อไฟนรกนะตั้งแต่ไฟในเตาเราดอกไฟดีด ออกมาเท่านั้นถูกตัวของเราปัดทันทีไปยังไงแล้วไฟนรกกับไฟอันนี้ต่างกันยังไงบ้างพิจารณาสิความร้อนในไฟในความร้อนของไฟในเตากับความร้อนของ ไฟในนรกผิดกัน เทียบไม่ได้นะ เพียงความร้อนในเตาไฟของเราที่ดอกไฟดีดออกมาถูกตัวของเราเรายังปัดปุ๊บมันเป็นยังไงไม่ร้อนปัดกันหาอะไรมันร้อนขนาดนั้นแหละฟังที่แต่เพียงดอกไฟติดปั๊บตับปัดปุ๊บทีนี้ไฟนรกมันไม่ได้ดอกไฟนะมันตัวเราทั้งคนนี่แหละโดนลงไปนรกจังๆนั้นนะกี่กับกี่กันแล้วจะเอาอะไรไปปัดกัน ถ้าไม่สิ้น กรรมสิ้นบุญสิ้นบุญกรรมของตนแล้วยังไงก็ปัดไม่ออกจมอยู่นั่นไปยังไงเราสามารถหรือเรามีความกล้าหาญนักหรือที่จะไปปัดไฟในนรกให้เหมือนปัดไฟในเตานั้นน่ะเรายังสามารถยิ่งกว่าปัดไฟในเตาหรือปัดไฟในนรกนั้นให้พิจารณาใจตั้งแต่บัดนี้นะตายแล้วอย่านิมนต์พระมากุศลาเอาสอนเราให้พอ ทานมีเท่าไหร่เรามีมากมีน้อยอย่าตระหนี่ทีเหนียวถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วให้เชื่อการทำบุญให้ทานนี้จะนำผลแห่งความกว้างขวางเบิกบานเข้ามาหาเราคนที่มีทานไปที่ไหนกว้างขวางเบิกบานนะไม่มีคับแคบกีดกันเพื่อนฝูงก็มาก เป็นคนธรรมดาเพื่อนฝูงก็มากเป็นวงราชการงานเมืองข้าศึก เพื่อนฝูงก็มากไปที่ไหนมากเป็นพระก็เพื่อนฝูงก็มากคนมีจิตใจกว้างขวางเบิกบานด้วยการเสียสละด้วยความเมตตาสงสารผิดกันนะกับคนตนีทีเหนียวคนตนีทีเหนียวนี่ไปที่ไหนตีบตันอั้นตู้แม้ที่สุดตายแล้วก็ไม่มีใครอยากไปเผาศพเขาไม่พอใจจะไปไปก็ฝืดเคืองไปพอแก้หน้ากันไปอย่างนั้นนะเนี่ยไม่ได้ไปด้วยความเต็มอกใจเหมือนคนมีความดีงามติดตัวนะเนี่ยต่างกันอย่างนี้คนตนีทีเหนียวเพื่อนฝูงก็มีน้อยตายแล้วไปเกิดภพใดชาติใดก็มีแต่ความตนีทีเหนียวนั้นไปบีบบังคับให้เกิดความทุกข์ความจนภพใดชาติใดไปเจอตั้งแต่ความทุกข์ความจนเขามีเต็มบ้านเต็มเมืองไอ้เราทุกข์เต็มหัวใจของเราเต็มภพเต็มชาติของเรามันเป็นยังไงพิจารณาดีเราจะไปตนีใครเขาผู้ที่มั่งมีสมบูรณ์เป็นเศรษฐียังมีเราทำไมจึงเป็นคนจนคนเดียวมันเป็นอะไรไปแข่งเขาหาอะไรก็เพราะกรรมของเราไม่มีใครแข่งใครแหละใครทำลงไปดีชั่วมันก็เป็นของตัวเองเราอย่าไปให้กิเลสหลอกนะพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกทานการกุศลเป็นสิ่งที่นำโลกให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ แล้วอยู่ในโลกใดก็ตามมีแต่ความกว้างขวางว่างวานไปที่ไหนไม่มีความอดอยากขาดแคลนล่ะไปภพใดชาติใดคนมีทานการกุศลในจิตใจนี่เย็นไปหมดผิดกับคนที่จะหนีที่เหนียวไปอยู่โลกไหนโลกไหนมันก็แคบตีตันเขาเป็นเศรษฐีมันก็เป็นคนจนแข่งเขาอยู่นั่นแหละให้จำเอานะ การรักษาศีลก็รักษาบ้างการเจริญเมตตาภาวนาดังที่สอนแล้วจนถึงขั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เหรอนี่ก็ได้สอนแล้วนะท่านทั้งหลายว่าเป็นของหลอกลวงหรือท่านทั้งหลายนิมนต์หลวงตามาเวลานี้มาหลอกลวงท่านทั้งหลายหรือฟังให้ดีนะวันนี้หลวงตาถอดจากหัวใจหลวงตามาสอนสอนนี่เป็นภาษาของธรรมล้วนๆเพราะงั้นคำพูดที่ว่าไพเราะเพราะพริ้งหรือนิ่มนวลหวานอย่ามายุ่ง อันนั้นเป็นเรื่องกลมายาของกิเลสหลอกลวงสัตว์โลกให้จมไปตามมันต่างหากภาษาธรรมไม่เคยทำใครให้ล่มจมเลยพระพุทธเจ้าสอนยังไงเป็นอย่างนั้นนี่ภาษาธรรมที่เราได้ปฏิบัติมาได้รู้เห็นอย่างไรสอนตามความรู้ความเห็นผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูกสอนตามหลักความจริง